ตำรวจเป็นทุกอย่างให้กับประชาชนจริงๆล่าสุดได้รับแจ้งมีหมาพิตบูลสองตัวไม่รู้หลุดมาจากไหนมายืนอยู่ที่หน้าบ้านคุณตำรวจก็ต้องมาช่วยกันล่าสุดเอาขึ้นโรงพักเลยครับ อ่ากลายเป็นหมาตำรวจไปแล้วหรือยังไงเนี่ยพิตบูลสองตัวนี้คุณผู้ชมครับอายุประมาณสักหกเดือนท่าทางในหิวโซเลยหลังจากที่ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่ามันมายืนหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเขากลัวไงครับขึ้นชื่อว่าพิตบูลต่อให้เป็นลูกก็ตามก็ยังแอบกลัวอยู่เพราะฉะนั้นตำรวจต้องมาครับมาถึงก็มาตักน้ำในคลองให้หมากินก่อนเลยนะครับดูแล้วเป็นมิตรอ่ะหลังจากนั้นปรากฏเป็นภาพแบบนี้คุณผู้ชมคุณตำรวจวิ่งเหยาะๆกลับโรงพักเพื่อที่จะล่อให้หมาวิ่งตาม
ครับ โอ้โฮ อืม
แล้วหมามันก็ตามจริงๆนะครับตามไปจนถึงโรงพักชัยพฤกษ์ครับห่างจากจุดที่เจอเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรพอมาถึงเท่านั้นแหละครับเหมือนตำรวจทั้งโรงพักโดนตกไปเลยนะออกมาเล่นกับเจ้าหมาสองตัวครับแล้วบังเอิญมีคนมาแจ้งความที่โรงพักแล้วเขาก็รักหมาก็เลยเอ่ยปากขอเลยครับ
<chuckles> ครับ
เอาสองตัวนี้ไปดูแลครับ
แน่ใจนะ
เออแน่ใจแล้วใช่ไหมตำรวจก็ถามไปเหมือนกันแต่ตำรวจบอกว่าในเมื่อเจ้าของตัวจริงไม่มารับ
แน่ใจนะ อา
ขอให้ส่งต่อหมาสองตัวนี้ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ก่อนก็แล้วกันเป็นการชั่วคราวนะฮะคุณผู้ชมนี่
ครับ อา
พาไปถึงบ้านแล้วครับทุกคนที่บ้านแฮปปี้นะฮะแต่ถ้าสุดท้ายมีเจ้าของหมาสองตัวเขาปรากฏอยากจะขอหมาคืนก็ยินดีเช่นกันติดต่อผ่านโรงพักชัยพฤกษ์ได้เลย
อืม เออ อะ อย่างน้อยอยู่ สอง ตัวก็มีเพื่อนเล่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ